นักเรียนจ๊ะ มีใครได้อ่านประกาศการประกวดแข่งขันเขียนเรียงความที่ติดไว้ที่บอร์ดวิชาการกันบ้างหรือเปล่าคะ
ปุ๊กไปอ่านมาแล้วค่ะคุณครู
มีปุ๊กได้ไปอ่านคนเดียวเองเหรอจ๊ะ
จอยกับเมย์ก็ได้ไปอ่านมาแล้วเหมือนกันค่ะ
ดีมากจ้ะสำหรับคนที่ได้ไปอ่านมาแล้ว ส่วนคนที่ยังไม่ได้ไปอ่าน ช่วงพักกลางวันไปอ่านด้วยนะจ๊ะเพราะครูมีการบ้านให้ทำเกี่ยวกับการประกวดเขียนเรียงความครั้งนี้
การบ้านอะไรล่ะคะครู
การบ้านที่ครูบอกคือครูจะให้นักเรียนทุกคนเขียนเรียงความส่งเข้าประกวดครั้งนี้จ้ะ
แต่พวกเราเขียนเรียงความไม่เป็นนะคะครู ใช่ค่ะ แล้วอย่างนี้พวกเราจะเขียนส่งประกวดได้ล่ะคะ
เรื่องนั้นไม่ต้องเป็นกังวลไปนะจ๊ะนักเรียน เพราะว่าวันนี้ครูจะมาสอนเขียนเรียงความจ้ะ เอาล่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มกันเลยนะจ๊ะ ตั้งใจฟังกันดีๆนะจ๊ะนักเรียน การเขียนเรียงความนั้นเป็นการเขียนแสดงความคิด ความรู้สึกของตัวเราเอง โดยเราจะต้องใช้คำและสำนวนภาษาในการเขียนที่ถูกต้องเหมาะสมกับเนื้อเรื่องด้วยนะจ๊ะ เรียงความนั้นจะประกอบด้วยส่วนประกอบสำคัญ3ส่วนด้วยกัน คือคำนำหรือส่วนนำเรื่อง เนื้อเรื่อง สรุป
คำนำหรือส่วนนำเรื่องคืออะไรล่ะคะ
คำนำหรือส่วนนำเรื่องก็คือส่วนที่ผู้เขียนจะต้องเขียนจูงใจให้ผู้อ่านอยากติดตามและอ่านต่อ ซึ่งเราอาจจะนำด้วยสำนวนภาษา คำคม บทร้อยกรอง หรือจะเป็นคำถามเพื่อชวนให้ติดตามหาคำตอบก็ได้ โดยเราจะต้องพยายามทำให้มีการเชื่อมโยงไปสู่เนื้อเรื่องได้อย่างน่าติดตาม
เนื้อเรื่องล่ะคะครู เนื้อเรื่องคืออะไรล่ะคะ
เนื้อเรื่องก็คือส่วนที่ผู้เขียนจะต้องเรียบเรียงถ้อยคำสำนวนในการนำเสนอข้อเท็จจริงและรายละเอียดที่สอดคล้องกับเรื่องหรือแนวคิดของเรื่องที่กำลังเขียน การลำดับความมีความสำคัญมาก หากมีเรื่องที่จะกล่าวถึงหลายเรื่องให้จัดลำดับและเขียนเป็นย่อหน้า โดยแต่ละย่อหน้ามีความสำคัญเพียงใจความเดียว แต่ละย่อหน้าต้องต่อเนื่องเป็นเรื่องเดียวกันจ้ะ
การสรุปล่ะคะครู จะต้องสรุปอย่างไรล่ะคะ
การสรุปก็คือผู้เขียนจะต้องสรุปความคิดและความต้องการของผู้เขียน อาจนำสุภาษิต คำคม บทร้อยกรองที่สอดคล้องกับแนวคิดหรือเนื้อเรื่องมาลงท้ายไว้ เอาละจ้ะนักเรียน คราวนี้เรามาดูลักษณะของเรียงความที่ดีกันดีกว่า นักเรียนตั้งใจดูให้ดีนะจ๊ะ จะได้เขียนเรียงความได้ถูกต้อง และเป็นลักษณะของเรียงความที่ดี
ค่ะ
ครับ
เรียงความที่ดีนั้นควรมีลักษณะดังนี้จ้ะ รูปแบบจะต้องถูกต้อง มีส่วนประกอบครบ3ส่วน คือคำนำ เนื้อเรื่อง สรุป การลำดับความคิดต้องดี มีความต่อเนื่องและไม่วกวน เนื้อหามีความชัดเจน ตรงกับชื่อเรื่องหรือแนวคิดของเรื่องที่เราเขียน ในการเขียนเรียงความจะต้องใช้ภาษาถูกต้องตามหลักภาษาไทย สำนวนภาษามีความสละสลวย สุภาษิต หรือบทร้อยกรองที่นำมาใช้ประกอบเนื้อเรื่อง ต้องให้มีความสอดคล้องกัน และในการเขียนเรียงความที่ดี เราควรเขียนให้มีข้อคิด แสดงความคิดเชิงสร้างสรรค์ หรือมีความแปลกใหม่อยู่ด้วย น้องๆ คะ เรามาพักทำกิจกรรมสนุกๆ กันสักครู่นะคะ ถ้าพร้อมแล้วกดปุ่มกิจกรรมเพื่อไปพบกับกิจกรรมแจ็คช่วยด้วยได้เลยค่ะ น้องๆ คะ ตอนนี้เรากลับไปดูขั้นตอนการเขียนและพัฒนาการเขียนกันต่อเลยนะคะ เอาละเรามาดูขั้นตอนการศึกษาและพัฒนาการเขียนกันนะจ๊ะ อันดับแรกเราต้องอ่านเรียงความที่ชนะการประกวดหลายๆสำนวน เขียนแผนภาพความคิดและกำหนดหัวข้อย่อยที่ผู้เขียนเรียงความนำเสนอ เปรียบเทียบแผนภาพความคิดของเรียงความแต่ละเรื่องที่นำมาศึกษา เลือกรูปแบบการนำเสนอที่น่าสนใจ ลองเปลี่ยนเรื่องและกำหนดหัวข้อย่อยลงในแผนภาพความคิดของตัวเอง จากนั้นเราก็เริ่มลงมือเขียนเรื่องตามแผนภาพความคิดของตนเอง โดยคำนึงถึงลักษณะของเรียงความที่ดีเสมอ ขั้นตอนสุดท้ายปรับปรุงผลงานและฝึกเขียนเรียงความจนเกิดทักษะ จนสามารถกำหนดวิธีการนำเสนอเรื่องราว โดยใช้สำนวนภาษาที่สละสลวยได้ด้วยตนเองทั้งหมด ในการเขียนเรียงความนั้นก็มีข้อควรระวังในการเขียนอยู่ด้วยนะจ๊ะ
อย่างไรล่ะคะครู
ก็คือว่าการเขียนคำที่มีมากกว่าหนึ่งพยางค์ซึ่งแยกไว้ต่างบรรทัดกันนั้น เรียกว่าการฉีกคำทำให้ความหมายของคำคลาดเคลื่อนไปจากเดิม ดังนั้นจึงควรเขียนคำทั้งคำไว้ในบรรทัดเดียวกัน หากไม่มีเนื้อที่พอให้เลื่อนคำนั้นไปเขียนในบรรทัดต่อไปจ้ะ ครูคะ ช่วยลองยกตัวอย่างให้พวกเราดูหน่อยได้ไหมคะ ได้สิจ๊ะ ถ้าอย่างนั้นครูจะยกตัวอย่างให้ดูสักสองคำนะ มาดูที่ประโยคแรกกันก่อนเลย คำเหล่านี้เพื่อนคิดว่ามาจากสำเนียงภาษาใด คำว่าสำเนียงจะต้องอยู่บรรทัดเดียวกัน จึงจะถูกต้อง ประโยคต่อมาคือพิมพ์ต้องช่วยบอกขั้นตอนการทำโครงงาน คำว่าขั้นตอนจะต้องอยู่บรรทัดเดียวกัน จึงจะถูกต้อง น้องๆ คะ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงช่วงกิจกรรมฉายเดี่ยวกันแล้วนะคะ เรามาทดสอบความรู้ความเข้าใจในบทเรียนกันสักนิดนะคะ ถ้าน้องๆ พร้อมแล้วก็เริ่มได้เลยค่ะ
ฉายเดี่ยว ตอน รู้ถูกรู้ผิด
จงเลือกช่องถูกในข้อที่ถูก และเลือกช่องผิดในข้อที่ผิด ลองดูใหม่อีกครั้งนะคะ เยี่ยมไปเลยค่ะ ถูกต้องค่ะ เยี่ยมไปเลยค่ะ ผิดค่ะ
เยี่ยมไปเลยครับ ใช่แล้วครับ
น้องๆ คะ เรามาดูเฉลยไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าที่ได้ทำไปเมื่อสักครู่ถูกต้องหรือไม่ คำนำคือผู้เขียนจะต้องเขียนครอบงำความคิดให้ผู้อ่านติดตาม ผิดค่ะ เพราะว่าคำนำคือส่วนที่ผู้เขียนจะต้องเขียนจูงใจให้ผู้อ่านติดตามเนื้อเรื่อง เนื้อเรื่องคือส่วนที่ผู้เขียนต้องเรียบเรียงถ้อยคำสำนวนในการเสนอข้อเท็จจริง ถูกต้องค่ะเพราะส่วนที่ผู้เขียนต้องเรียบเรียงถ้อยคำสำนวนในการเสนอข้อเท็จจริง และรายละเอียดที่สอดคล้องกับชื่อเรื่องที่กำลังจะเขียน สรุป คือผู้เขียนจะต้องสรุปความคิดและความต้องการของผู้เขียน ถูกต้องค่ะ เพราะว่าสรุปคือผู้เขียนจะต้องสรุปความคิดและความต้องการของผู้เขียน อาจนำคำคม สุภาษิตมาลงท้ายไว้ การเขียนคำที่มีมากกว่าหนึ่งพยางค์โดยแยกไว้ต่างบรรทัดกัน เรียกว่าการแยกคำ ผิดค่ะ เพราะว่าการเขียนคำที่มีมากกว่าหนึ่งพยางค์โดยแยกไว้ต่างบรรทัดกัน เรียกว่าการฉีกคำ ลักษณะเรียงความที่ดี ควรมีการให้ข้อคิดเห็น ถูกต้องค่ะ เพราะว่าลักษณะเรียงความที่ดี ควรเขียนให้ถูกรูปแบบ และมีการให้ข้อคิดเห็น น้องๆ คะตอนนี้ก็หมดเวลาสำหรับคาบนี้แล้ว หากมีโอกาสได้เขียนเรียงความครั้งใด อย่าลืมนำความรู้ที่ได้รับไปในวันนี้ไปปรับใช้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ